สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วพี่น้องครับขี่มาเรื่อยๆพี่ลาครับทั้งอำเภอแก้งคร้อพี่น้องเอ้ยอยู่ในป่าในดอยเพียครับ
สิเอาท้ายไปหยังเนาะบัดเนี่ยเพิ่นเอาย้ายไปขายเลยเนาะบัดเนี่ย
มาเห็น งัวควายเพิ่นครับเพิ่นกำลังเลี้ยงอยู่เนี่ยทงไห้ทงน้ำเนี่ยพี่น้องแต่ว่าเราก็ขังไว้อยู่ล่ะครับก็สิขออนุญาตถ่ายคลิปไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งมาถามข่าวถามข่าวไงเราจากน้อยครับว่าเราเลี้ยงจังไดอยู่จังไดคือสบายเทเลี้ยงงัวเลี้ยงควายซุมื้อเนี่ยก่อนอื่นไปหาไงแล้วก่อนครับไงสวัสดีครับ
จ้า
ไงเนี่ยน้ำซื้อเพิ่นรู้จักไหมครับ
ชื่ออันคำเบ้ามุงวิเศษจ้า
นี่บ้านอย่างไง
บ้านหนองม่วง
บ้านหนองม่วง ตำบล
ตำบลโคกกุงหมู่5
อำเภอแจ้งข้อจังหวัดชัยภูมิเนาะ
อำเภอแจ้งค้อแจ้งค้อละ
ไงอันผ่านบ่บางไม้ผมบ่
<laughs> จากแล้ว
มันได้ยินเสียงบ่
เอา
เอา อันนี้เลี้ยงมาจะโดนเอาติงัวกับควายเนี่ยครับ
เลี้ยงมาหลายปีแล้ว
ที่เลี้ยงอันใดก่อนครับ
แต่เก่าก็เลี้ยงควายเลี้ยงวัว
เลี้ยงงัวก่อน
จ้า
แล้วคือได้เลี้ยงควายน้ำกันพร้อมกันครับเนี่ย
เลี้ยงวัวนี่เลี้ยงควายนี่ มา3-4 ปี5 ปีนี่ละ
ที่
จ้า
โอ้แต่ว่าเลี้ยงตอนนี้มีจากตัวของเจ้ามีงัวจากตัวเนี่ย
งัว
สี่ตัวเตะ
อยู่นี่4 ตัวอยู่บ้าน2
เอาคือเอาไว้บ้านคือเอามาปล่อยน้ำกัน
เอามันมีคอกหญ้าอยู่พุ่นอีก้
โอ แบ่งกันไว้พุ่นอีก
จ้าอยู่ออกทางออกมาน่ะ
เอา อันนี้เด้อันป้าหญ้าเจ้าตินี่ยังคือเป็นโกโดเกเด
อันทั้งนั้นตี
นี่เนี่ยมันเนี่ยต่อย้
โอ ป้าหญ้าละว่าจะปล
เต โอู
กหญ้าอัน้นี้ยังคะโกล่าวันตี
เพงโกลาดิเนี่ย
แพงโกล่าบัดนี้ก็เลยหญ้าเม็ดเปียเอามาให้งัวให้ควายมันกินเหลือก็เลยเหน็บ
โอ้ ครับโอ้คอกเพิ่นอยู่นี่ตีใหญ่คอกอ่ะ
จ้า
เลี้ยงไว้ขังไว้นี้ไหนเนี่ยที่ล้อมไว้จากไรเนี่ยไง
จ้า โอ้ยก็บ่ได้ไล่แล้วเนาะเท่าใดบุก็นี้เอารถนั่น
ตี หลายอยู่ได้ล่ะ เป็น10 ไร่พุ่นละเนี่ยเนาะให้ย่างไปพุ่นได้บ่ไปเบิ่งใกล้ๆควายนะควายเจ้าคือตัวใหญ่มาย่างมาชมเจ้า
<laughs> ไปได้ อัน หญ้าเม็ดเปียตัดไม้ควายมันเหลือ มันกินบ่เบิดก็แล้วมันเหน็บเหรียญซื่อๆ
ตี ปงอยู่ได้หลายใจโน้นดินแห้นี่มันหอมติดอยู่น่ะ
โอ้ยเห็ดเข่ามันก็ล่มตัวเนาะ งามหยังตัวน่ะ
โอ้ บ่ล้อมไว้มันก็ปงมามันก็กินเรื่อยไว้นี่แม่
<laughs> จ้า บัดนี้ลูกว่า บ่เฮ็ดนาดอกปีหน้าให้เนี่ยว่าซั่น
โน้นพดตี
เขาว่าไถ ปลูกหญ้าเหมือดโลด
โอ้เฮ็ดแปลงหญ้าไว้ให้มัน
มันยังคอยว่าได้ไปเลี้ยงยากเขาว่าสิก็เลยเอาหญ้ามาเหน็บเนี่ย
ครับ ไอ้พี่น้องเดี๋ยวพาเราชมพุ่นน่ะแล้วปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเอง
<laughs> ก็เลยเอาหญ้ามาเหน็บ
เลี้ยงมาหลายปีได้ขายซุปีบ่ไง
อันงัวควายอ่ะ
ครับ
ขายอยู่
ที่
จ้า
ให้ไปเรื่อยเนาะบ่ให้มันหลายกว่านี้มันบ่เอาซ้ำนี่เตี๋ย
จ้ามันเอาบ่ไหวก็บ่หันหลายเกิน
ครับ
แม่ก็เฒ่าแล้วนะ
ครับครับครับนี่โอ้
ผู้ลูกเขาก็ยากอ้อยเขา
โอ้เลี้ยงผู้เดียวเลยบ่ให้ยากลูกยากเต้าเลยทีเนี่ย
อันก็เลี้ยงผู้เดียวนี่ละก็อันบ่ผู้เดียวดอกกับพ่อเราไม่หันออกมา
ปาดม
ไปตลาดอยู่
องสปาควายมาหลายแต่เนี่ยมันมีสาหลายเท่เนี่ย
ห้วยสองสามป่าบืนขึ้นมานี่ปลาขึ้นมานี่ปลาดุกน้อยได้เครื่องถังแม่วังหันแม่เป้งออกเนี่ย
ใสปิ้งเลยเนาะบ่ เนี่ย โอ้ขึ้นจากสาเจ้าเนี่ย
มันขึ้นจากศาลไปอยู่นั่นน่ะ
โอ้เลี้ยงปลาพร้อมควายนอนพร้อม บ่อนี่มันคือใสเด้ครับมันคือมันนอนมาไงมันทั้งพี่มันน้ำเบิ่งงัวน้ำควาย
<laughs> มันบ่ทันนอน สายบัวพร้อมพุ่นแล้ว
พุ่นน่ะพี่น้องเห็นควายบ่ครับควายเรานอนอยู่พุ่น
<laughs>
ควายเราก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องควายงามพุ่นเด้แม่นบ่ใหญ่น่ะ
เพิ่นก็มาเอาไปกินอยู่เด้อสายบัวน่ะ
เลี้ยง ปลาเลี้ยงสายบัวพร้อมปลูกบัว
<laughs>
เลี้ยงควายพร้อมพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะควายเพิ่นตื่นคนน่ะพี่น้องใหญ่อยู่ซ้ำนี่ละพุ่นน่ะ
พูดล่ะ
พุ่นน่ะเบิ่งควายเราดูบ่ธรรมดาเด้ครับควายงามพุ่นเด้มันบ่ใหญ่
ควาย
เราใดน่ะใหญ่คือเกี้ยงคนล้นเด้
เอาแล้วซื้อมาจากทั้งบลบือ
โอ้ทั้งนั้นแดนควายงามตัวนั้นน่ะ
เล่าใดบัว แต่ว่าเล่าใดแล้ว
ดากใหญ่ดากเต็มมึงกึ่งแม่พี่น้องพุ่นน่ะครับตัวแม่ติใหญ่น่ะ
จ้าตัวแม่ทั้งสอง
แม่สาวซ้ำน้อย
จ้า
สาวซ้ำน้อยตัวบางใหญ่ซื้อสองตัวนี้ซื้อมาหลายปานใดไงนี่
อันตัวอันแม่น้ำก้นนี่มันมาออกพี่
โอ้แม่น้ำข้นออกพี่
จ้าซื้อแต่แม่กับลูกมันมา
โอ
บัดนี้
้
ซื้อตัวอ่อน พี่ตัวนี้ อันมาแต่น้ำเขาน่ะ
ครับ
บัดนี้มันตัวนี้มันลักมีมาแต่น้ำเพิ่นน่ะมาออกอยู่พี่
ออกอยู่พี่
จ้าแต่ว่าพ่อใดบุบ่รู้จักน้ำเพิ่น
แสดงว่ามันปีกว่าแล้วมันบ่นี่ไงตัวนี้
ปี10 เดือน
อ๋อปี10 เดือนโตบางใหญ่เนี่ย
จ้า
นี่ผมไทยอยู่คนละฟังสายเด้พี่น้องมันไปบ่ได้ดอกมันตีแล่นแล้วนะ มันเห็นคนแปลกหน้าบ่ได้น้อยใหญ่เนาะ
<laughs>
โอ้เลี้ยงงัวกับควายอยู่น้ำกันเลยมันบ่สนกันติใหญ่
มันบ่สนได้ล่ะนั่นมันก็ไปกินน้ำกันอยู่นั่นน่ะ
ครับไปใส่มันก็ย่างน้ำก้นกันแม่พี่น้องมันถือกันยังเนี่ย
จ้า <laughs> เนี่ยย่องกันเป็นจังซั่นเนี่ยบาดเนี่ย
เอาแล้วหยอกกันก็หยอกกัน พูดตัวนึงตัวนั้นคือได้ล่ามไว้สัญญาตัวนั้น
ตัวนั้นลาม
แต่ว่าตัวพี่บ่ได้ล่าม
ตัวแม่
เลี้ยงมาเรื่อยๆเลี้ยง5-6
แม่บักน้อยน่ะ
ปีสบายสบายเลยมันบ่ใหญ่
จ้าก็เลี้ยงสำบายสิแหล้วบ่ได้
บ่ได้ปล่อยออกทางนอกหัวจากเทียมันบ่
ว่ากัน
นี่ครับเบิ่งนาเราดูเราอ้อมไว้มีเฟียงไว้ให้มันกินพร้อมเนาะใหญ่เนาะ
จ้า
มีเฟียงมีฟางไว้พร้อมมีไฮนา
มีคอกเพียงพร้อมแล้ว <laughs>
ขันบ่มีสาน้ำนี่สงสัยผมที่ถือคุ้มแท้ล่ะพี่น้องครับมันเลียวเบิ่งหน้าแล้วเนาะใหญ่เนาะนี่มันไทยบรรยากาศการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายของใหญ่เราครับเราเลี้ยงแบบสไตล์ กึ่งฟาร์มเนาะใหญ่เนาะ
เฮ็ดแบบสำบายบ่ได้ไปน้ำก้นมัน
ครับ บ่ได้นำก้นมันเพราะว่าล้อมในอาณาเขตของเจ้าของเนาะบ่แม่นที่ธรรมชาติบ่แม่นที่สาธารณะพี่น้อง
จ้า
บรรยากาศของเราก็สวยสวยเลยครับวิวภูเขา
<laughs> พูดแล้วมีอ้อยมีหยังทั้งใต้พูดล่ะ
ภูแก้งค้อเนี่ย ครับโอ้ป้าอ้อยนั่นก็ของเจ้าอีกทีไงน่ะ
จ้าป้าอ้อยพูดละพูดละเดียนกันป้าคือพูดล่ะ
ฮอดป้ายูขาพุ่นน่ะ
จ้าฮอดพูดละ
ป้าดมันจากไรเหรอไงน่ะ
เอามันสิบ่เหยียบพอ200 ไร่เลยนี่น่ะ
โอ้แสดงว่าเจ้าผู้มั่งคั่งผู้ร่ำรวยพุ่นว่าซั่นน่ะ คุณแม่พี่น้องเบิ่งมันบ่แม่นหน่อยๆเด้อครับพ่อ
อันแต่ลูกสาวอยู่น้ำนี่เขาได้อ้อย1,700เนาะ
อันที่พ่ออีแม่ข่อย
อันผู้ลูกอยู่น้ำแม่เนี่ยบัดนี้
ครับ
แม่ก็ปันให้ผู้ใหญ่นั่นฝากไปนั่นอีกเขาก็ได้
โอ้ ครับ โอ้นั่น ปันอีก
ปีนี้มันก็บ่ได้พันอยู่เด้อ
โอ้คุณแม่ครับนั่นก็อีกฟาร์มหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องคันพ่อเดี๋ยวจะไปน้ำไทยว่าแม่พี่น้องเบิ่งแสดงว่านี่เป็นงานอดิเรกเจ้าตีสัญญาเนี่ย
เอออันนี้แม่เฮ็ดเหรียญไปซื้อดอกควาย้น่ะ
โอ แม่เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวมื้อนี้บ่มีโตขายดิไงงัวควายบ่ขายจากโตติมื้อไหน
บ่ทันได้มีดอกเพราะว่า
เอา เบิ่งพี่น้องควายสาวโล
แม่บ่รู้จักคำอยู่บ้านแล้วก็เลยว่าตาไปซื้อควายมาเลี้ยงในเปียงที่เขาก็คือ้มีสนอก
โอ ครับก็เลยได้เลี้ยงเลย
จ้าก็เลยเลี้ยง
ล้อม ที่นนๆนี่เลี้ยงเลยเนาะ
จ้า
เข้าตำราเป๊ะเลยพี่น้องครับคุณน่ะ
<laughs> เลี้ยงมาเลี้ยงมาก็ได้พอได้ใช้ได้สอยละ
งัวก็เป็น ครับงัวก็สิเป็นบามันบอกเฮ้ยไงนี่แม่
หัว
ครับ
ก็สิแม่น
บ่มีเข่าแม่
หยังก็บ่รู้จักแล้วนะเบิ่งเปียงนั่น
โอ้เพิ่งดูเราเลี้ยงบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง
<laughs>
เขาบ่มีนี่บามันพุ่นได้บ่พี่น้องนี่มาแล้วนี่แต่ว่าก็บ่เลี้ยงหลายมันบ่แย่เอาตามกำลังเจ้าของ
จ้าบ่เลี้ยงหลายเอาตามกำลังผู้เฒ่านี่ละ
เนี่ย ครับเลี้ยงอยู่ไฮ่อยู่นาเบิ่งดูพี่น้องเห็นบ่โอ้คันเบิ่งควายเราใกล้ๆบ่แม่นตัวน้อยเด้พี่น้องหมุนมึงครึ่งเลยเนี่ย
<laughs>
แต่ว่าเราอยู่ผู้เดียวเราอยู่คนละฝากสระน้อยใหญ่เนาะ เขาบ่ไปหามันดอกมันสิคุ้มผมว่า <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งครับนี่เบิ่งเอาเบิ่งดูการเลี้ยงควายเป็นงานอดิเรก แต่ว่าก็ทำเงินให้บ่แม่นหน่อยเด้น้อยใหญ่เนาะ
โอ้ก็ได้
ขายปีละตัวสองตัวก็สบายด้วยแม่นบ่ใหญ่
จ้า ได้แสนอยู่แสนกว่าอยู่ล่ะ
พุ่นน่ะ ขายตัวนึงอ่ะ
แม่กับลูกไป
ขันแม่กับลูกก็ได้เป็นแสนพุ่นแม่พี่น้อง เพราะว่าอันที่เราขายบ่แม่นอย่างเดียวมันบ่ใหญ่บ่อยากให้มันหลายกว่านี้แม่นบ่
บ่อยากให้มันหลายกว่านี้มันเกิน
ครับอยากให้มันอยู่ปริมาณเท่านี้พอได้เบิ่งได้แยงน้ำเพิ่นเนาะ
แม่ไปบ่ไหว จ้า เฮ็ดพออัน
เราเลี้ยงงัวอยู่จังซี่ก็เฮ็ดงานอื่นได้พร้อมเด้เนาะใหญ่เนาะ
แฮงเจ้าของ
<laughs> ว่าเรากำลังสิตำศาสตร์ผมไปเอื้อนเอาเรามาพ่อพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดซ้ำแฮงเจ้าของผู้เฒ่านี่ล่ะ
ครับ ตำศาสตร์ไปเบิ่งควายไปแม่ครับเบิ่งพี่น้องทุกมื้อนี่บ่ธรรมดาเด้เราเบิ่งงัวควายเราแสดงว่าบ่มีคนแปลกหน้ามาหาจากเที่ยน้อยใหญ่เนาะมันเหลียวเห็นผมนี่มันเหลียวเบิ่งเลยเป็นคนแปลกหน้าสำหรับมันเราพี่น้อง
<laughs>
บ่อนอนน้ำควายก็มีบ่พูดอันนี้ก็บ่น้ำกินมันติไง
จ้าถึงกินถึงนอนล่ะควายอ่ะน่ะ
มันบ่แห้งจากเที่ยติไงจะบ่มีน้ำเติมให้มันติ
เอากันนี่ได้น้ำพลังงานมันก็ไหลลงมานี่ละ
โอ้เป็นน้ำบาดาลปล่อยลงมานี่เนี่ยเนาะทอมันเนาะ
จ้า
เพราะพี่น้องบางทีแล้วบ่แม่นหน่อยๆเด้ครับพุ่นน่ะ
<laughs> ฝนตกแล้วก็เลยอันถอดอันติดไว้สันว่า
ป่ะ นี่ โอ้หม่องเลี้ยงเราเอาพี่น้องป่ะ
<laughs>
เป็นเดินเป็นเดินเลยเนาะใหญ่ตื่นเช้ามาก็ปล่อยในอาณาเขตเจ้าของเนี่ยมันบ่ใหญ่
ปล่อยไว้ในนี่แล้วพูล่ะ
เห็นบ่ครับนี่เราว่าใครก็อยู่ซื่อๆเป็นงานอดิเรกต่างได้เบิ่งได้แย้งไปเนาะใหญ่เนาะ
<laughs>
ใครก็อยู่เงียบๆเพราะได้เว้าน้ำแม่นบ่
ใครก็อยู่ซื่อๆ
บ่มีลูกหลานน้อยก็เว้าน้ำงอนน้ำควายนี่เด้เนาะใหญ่บ่
<laughs> หลานน้อยก็ไปโรงเรียนหมดแล้ว
สุขสบายจังหยังเนี่ยมันเว้าเพิ่นเบิ่ง
<laughs>
มันเหลียวเบิ่งผมแต่ว่ามันหมาล้นอยู่คนละฝั่งน้ำปะเนี่ยเนาะใหญ่เนาะ
เขา หลานอยู่น้ำกับป.1แล้ว
ครับคันเราเลี้ยงหลายๆนี่โอ้เราเลี้ยงได้เป็นฟาร์มบางใหญ่พุ่นละคันเราบ่เซาเฮ็ดอ้อยง่ายนี่เนาะใหญ่เนาะ
<laughs>
อ้อยก็เฮ็ดเอาเองติใหญ่เนี่ย
โอ้ยนี่ก็ลูกตัวเป็นผู้ เฮ็ดเอาเองนั่นละเขา
ให้ลูกเฮ็ดพร้อม
ก็ปลูกกระไทยเอาเอง
ครับคุณแม่พี่น้องป้าอยู่ค้าแนวของเราบุญแม่คันเฮ็ดฟาร์มงัวเบิดนี่จังแล้วเนาะใหญ่เจ้า
<laughs>
นี่เราก็เฮ็ดอ้อยไปอยู่อันนี้เป็นงานอดิเรกเราซื่อๆเด้พี่น้องครับนี่เห็นบ่
อืม เออ อืม
ผมก็แวะมาแล้วผมก็เห็นผมก็ถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
อืม
แต่ว่าเราบ่ขายจากตัวดอกมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศในการเลี้ยงของเราเนาะใหญ่เนาะ
อืม
พอได้รู้ความเป็นไปเป็นมาครับ
<laughs> เออก็จังซั่นล่ะ
หาลังคนเพิ่นนี่บ่เน้นเรียกเป็นอาชีพครับแต่ว่ามันก็ทำเงินให้
อืม อืม
หาลังคนขายปีละแสนคือเรานี่ก็ดีกว่าเฮ็ดอ้อยเป็น10ไร่แล้วเด้เนาะใหญ่แต่ละปีแม่นบ่
แม่นอยู่
แต่ว่าสบายก็กันเห็นแม่นบ่ใหญ่ เนี่ยกินงอมๆแง้มๆนี่ครับล้อมหัวล้อมหยังไว้มันน่ะ
<laughs> อืม อืม
5 ไร่ 10 ไร่นี่สบาย
เอา ลวดหนามล้อมไว้จั่งซี้แล้วเนี่ยบ่ได้มันไล่ยาก
ครับ บ่ได้ไล่ย่างนั่งตำศาสตร์อยู่ปุ่นเถียงนาแล้วปุ่นแม่พี่น้องครับเอาคลิปนี้ไก่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจก็ล่ะครับผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ
จ้ะ <laughs> จ้า จ้า
ผมรบกวนใหญ่ละมาโดนแล้วกันผู้ใดมักคลิปนี้ก็
<laughs> อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ซอยในครับ
อืม ก็เฮ็ดคือเรานี่ก็ได้เนี่ย
ครับ
<laughs>
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ให้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมผมกับใหญ่กับ ขาซ้ำนี่แหละครับสวัสดีคร
ขอบคุณหัลายๆจ้า
บ
<laughs>